จากดราม่าร้อนที่นานาไรบีนาได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการยอมรับว่าตนเองนั้นคือดารานอนหนู ที่ถูกพุ่งเป้าว่าเป็นดาราตัวแม่เบี้ยวหนี้เพื่อนร่วมลงทุนมูลค่ากว่า 400 ล้านบาท จนทำให้ประเด็นความสัมพันธ์ในกลุ่มเพื่อนซี้แก๊งนางฟ้าถูกกลับมาถูกจับตามองอีกครั้งหนึ่งอย่างหนักหน่วงครับ อีกทั้งเพื่อนในกลุ่มก็เริ่มมีการทยอย unfollow Instragram ของนานาไปบ้างแล้วบางส่วน เหลือเพียงแอนอลิชาที่ยังคง follow นานาแล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนอยู่นั่นเองครับแน่นอนว่าหากเอ่ยชื่อถึงนานาไรบีนาคนส่วนใหญ่ก็จะเห็นภาพสาวแซ่บตัวแม่แห่งแก๊งนางฟ้า ภรรยาสายสุด strong ของเวย์ป๊อปนะครับนักธุรกิจที่ปั้นอาณาจักร Never Say Cutz 30 สาขา คุณแม่สุดเท่ของลูกแฝดบีน่าบุ๊กรินนะครับแต่ว่าเบื้องหลังความแซ่บและก็ความสำเร็จที่ทุกคนเห็น เธอเคยมีวันที่ร้องไห้หนักจนต้องไปบวชชี 9 วันเต็ม เคยเป็น introvert ที่ต้องใช้พลังงานมหาศาลเพื่อขึ้นเวที และนอกจากนี้ก็ยังเป็นนักแข่งรถที่เร็วติด top 10 ของประเทศอีกด้วย นอกจากนี้ก็ยังมี10เรื่องลับที่เป็นเรื่องจริงของนานาไรบีนาที่เธอเคยเล่าเอาไว้ในรายการดังต่างๆ เช่น Club Friday Woody FM แล้วก็สัมภาษณ์เก่าๆที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเรื่องที่คุณอาจได้ยินแค่ผ่านหูหรือว่าไม่เคยรู้เลยด้วยซ้ำหนึ่งคือจุดเริ่มต้นคือดีเจสาวใต้ที่ไม่ใช่นางแบบครับเริ่มจากที่เป็นดีเจคลื่น Hot Wave 91.5 FM ที่สงขลาบ้านเกิด ก่อนย้ายมาที่กรุงเทพเป็นดีเจ Fat Radio 97.5 แล้วก็ต่อด้วย Virgin Hit 95.5 ต่างจากเพื่อนๆแก๊งนางฟ้าที่ส่วนใหญ่เริ่มจากการเป็นนางแบบครับ ส่วนเรื่องที่ 2 ก็คือเคยเป็นนักแข่งรถหญิงอันดับท็อปของเมืองไทย อายุ 22 ปีคว้าอันดับ 1-3 หลายสนามด้วยกันนะครับอย่าง Toyota Team Thailand Pro Racing Series ติดท็อป 10 นักแข่งรถความเร็วสูงของไทยในช่วงปี 2008 ถึง 2010 นั่นเองครับ เรื่องที่ 3 ชื่อไรบีนาแปลว่าราชินีในภาษายิวครับ คุณพ่อตั้งให้เพราะว่าอยากให้ลูกนั้นเป็นราชินีในทุกด้าน ส่วนชื่อเล่นก็คือนานามาจากการเรียกตอนเด็กจนติดปากนั่นเองครับส่วนเรื่องที่ 4 เป็น introvert 100% ที่ต้องฝืนตัวเองหนักมาก ชอบอยู่บ้านคนเดียวดูหนังฟังเพลงแบบเงียบๆ ต้องใช้พลังงานมหาศาลทุกครั้งที่ออกงานปาร์ตี้หรือว่าสังคมใหญ่นั่นเองครับ ต่อมาเรื่องที่ 5 เคยอกหักหนักจนต้องไปบวชชีพราหมณ์ 9 วันด้วยกันครับคบกับแฟนเก่ามา 7 ปี ถูกนอกใจเลิกกันเจ็บมาก ถึงขั้นบวชชีจริงๆที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ พร้อมถือศีล8งดโลกภายนอกครับหลังจากออกจากวัดถึงกลายเป็นคนเข้มแข็งแบบทุกวันนี้ต่อมาเรื่องที่ 6 นานาเป็นฝ่ายจีบเวเองแล้วก็จีบหนักมาก เจอกันครั้งแรกที่ห้องส่ง Virgin Hit รู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าหลังจากนั้นก็ตามจีบเองไปดูคอนเสิร์ตไทเทเนียมทุกครั้ง จนเวยอมรับแล้วก็ใจอ่อนนั่นเองครับ ส่วนเรื่องราวเรื่องที่ 7 ครับ เป็นคนก่อตั้ง Never Say Cutz 30 สาขาด้วยตัวเอง คิดชื่อคอนเซปต์โลโก้ หาทำเลแรกก็คือสุขุมวิท 39 เองทั้งหมดนะครับเริ่มตั้งแต่ปี 2016 ด้วยเงินเก็บส่วนตัวปัจจุบันขยายไปแล้วกว่า 30 สาขาทั่วประเทศส่วนเรื่องที่ 8 ครับชื่อลูกแฝดบีน่าบรุกลินนะครับซึ่งมีความหมายลึกซึ้งบีน่าบีเท่ากับขยันหน้าเท่ากับนานานะครับบวกกับเวจนกลายเป็นบรุกลินแล้วก็บรุกลินในนิวยอร์กเนี่ยก็คือสถานที่เดทครั้งแรกของทั้งคู่แล้วก็เป็นสะพานที่เชื่อมสองฝั่งสื่อถึงคู่ชีวิตนั่นเองครับส่วนเรื่องที่ 9 ครับก็คือตั้งกติกาการเงินในบ้านแบบสุดโหดแยกบัญชีกันชัดเจนครับใครอยากได้อะไรต้องออกเองยกเว้นค่าลูกกับบ้านโดยตั้งแต่เด็กนานาแบ่งเงิน 20% ใช้ 80% นะครับออมแล้วก็ลงทุนจนติดเป็นนิสัยส่วนเรื่องราวเรื่องที่ 10 เป็นกาวใจของแก๊งนางฟ้ามา 20 ปีทุกครั้งที่แก๊งเนี่ยมีดราม่าคนที่โทรชวนทุกคนมานั่งเคลียร์ใจกันก็คือนานาเสมอเธอบอกว่าเพื่อนคือครอบครัวที่เราเนี่ยเลือกได้ถ้าเพื่อนแตกกันฉันนอนไม่หลับนอกจากนี้แล้วก็ยังมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมีกระแสข่าวนานาเป็นหนี้กว่า 400 ล้านบาทนะครับย้อนไปก่อนหน้านี้ในรายการตีท้ายครัวเทปวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2024 นานาและก็เวได้พารายการไปเปิดอาณาจักรสวนผึ้งพาชมบรรยากาศและก็พื้นที่ทั้งหุบเขาที่สวนผึ้งด้านเวเนี่ยได้มีการบอกนะครับว่าไอเดียเนี่ยมันเกิดมาช่วงโควิดตอนที่เด็กๆต้องอยู่บ้านแล้วก็ไปเรียนหนังสือที่บ้านเนี่ยแล้วเราก็ไปเที่ยวที่ไหนไม่ได้ก็เลยเริ่มมาเที่ยวที่เมืองไทยก็เลยมีโอกาสได้ไปแคมปิ้งแล้วเด็กๆก็จะได้วิ่งข้างนอกมันก็เลยเกิดไอเดียแบบว่าอันนี้ดีนะพร้อมกับบอกนะครับว่าอย่างน้อยเนี่ยไม่ใช่แค่ครอบครัวของเราเพื่อนๆที่มีลูกก็สามารถมา enjoy กันได้นั่นเองครับนอกจากนี้แล้วนะครับทางด้านของพี่ธันวาคนใกล้ตัวของเวแล้วก็นานายังได้มีการเล่าในรายการอีกด้วยนะครับบอกว่าคือเวลาที่คุณภรรยาเขาอยากจะได้อะไรเนี่ยเขาจะไม่พูดกับสามีเขาจะมาบอกผมว่าพี่ธันอันนี้หนูว่าดีนะหลังจากนั้นเนี่ยพี่วิลลี่เองก็ได้มีการพูดขึ้นมาต่อนะครับบอกว่าดูตัวอย่างต้นไม้พี่ธันวาเองก็ได้มีการตอบกลับไปบอกว่าถูกต้องมากครับต้นไม้นี้เลยก็ได้ต้นจามจุรีปกติเขาจะล้อมออกจากบ้านของชาวบ้านค่าล้อมเนี่ยน่าจะประมาณ500ค่ารถขนอีกก็ประมาณ 1,000 ไม่เกิน 1,500 หลังจากนั้นครับพี่ธันวาเองก็ได้มีการหันไปถามนานาว่าเท่าไหร่ครับคุณนานาด้านนานาเองก็เลยตอบกลับไปบอกว่าประมาณ 12,000 มั้งถ้าจำไม่ผิดพิธีกรดำเนินรายการเนี่ยได้มีการสวนกลับขึ้นมาทันทีนะครับบอกว่าทำไมราคามันเพิ่ม10 เท่าขนาดนั้นด้านนานาเองก็ได้มีการอธิบายเพิ่มเติมในรายการนะครับบอกว่าเพราะเราอยากจะได้ร่มเงาของต้นไม้คือต้องบอกว่าต้นไม้เนี่ยไม่มีแม้แต่ต้นเดียวเลยแล้วนานาก็ได้มีการเล่าต่อบอกว่าพี่ธันวาเนี่ยบอกมาว่าจามจุรีเนี่ยมันโตเร็วด้านนานาเองก็บอกว่าเสร็จชั้นแน่นะครับเพราะว่าจามจุรีมันโตเร็วพอคำที่พี่เขาบอกว่าจามจุรีมันโตเร็วเนี่ยก็เลยซื้อมาแบบโตเลยแล้วก็บอกต่อนะครับว่าเป็นไงล่ะยิ่งโตเร็วขึ้นไปอีกก็เลยจัดเลยนอกจากนี้เนี่ยในรายการเองก็ยังมีการตั้งคำถามนะครับว่าแต่ 1,500 กับ 15,000 เนี่ยด้านพี่วิลลี่เองก็มีการแซวกลางรายการนะครับบอกว่ามันคือจามจุรีโกยาร์ดนั่นเองครับมีแบรนด์เนมติดมาด้วยหลังจากนั้นพี่วิลลี่เองก็ได้มีการถามเวต่อว่าต้นไม้ต้นไหนที่คุณสงสัยนะครับที่ราคามันโดดเกินไปด้านเวเองก็บอกนะครับว่าไม่ได้สงสัยแต่คือไปก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคือไปเลือกต้นไม้ที่สวนต้นไม้สักที่หนึ่งแล้วกันนะครับได้มา3ต้นจ่ายไป 300,000 ด้านพี่ป๋อเนี่ยถึงกับตกใจพร้อมกับตะโกนออกมาบอกว่าฮะ 300,000 โอ้โหนี่ต้นอะไร หลังจากนั้นเนี่ยนะครับนานาแล้วก็เวเนี่ยก็พาเดินไปดูต้นไม้ที่ซื้อมาต้นละ 100,000 บาทพร้อมกับบอกว่ามันคือต้นนี้แล้วก็ต้นนั้นด้านพี่ป๋อเนี่ยถามว่าอันนี้ต้นอะไรด้านเวเนี่ยก็ได้มีการตอบกลับไปนะครับบอกว่ามันคือต้นจิกน้ำด้านพี่วิลลี่เองก็ได้มีการพูดต่อนะครับบอกว่าโอ้โหเลือกของแพงหายากซะด้วยจิกน้ำออกดอกสีแดงๆหลังจากนั้นก็ได้มีการพาเดินต่อไปพร้อมกับดูต้นไม้ต้นต่อไปก็คือต้นมะขามเทศที่ซื้อมาต้นละ 100,000 บาทส่วนอีกหนึ่งต้นนะครับพี่วิลลี่เองก็บอกว่าอันนี้บีสวยเลยถ้าแบบนี้เนี่ยต้องหนักแน่อันนี้ต้องแพงแน่ด้านนานาเองก็ได้มีการอธิบายต่อนี่ก็บอกว่าใช่แต่ว่าเราสามารถได้ต้นไม้แบบนี้มูลค่า 300,000 บาทได้ประมาณ10ต้นด้านโอภัคจิราถึงกับฮะพร้อมกับพูดว่าถามจริงด้านนานาเองก็ได้มีการเล่าต่อนี่ก็บอกว่าถ้าเราจะเย็นอีกนิดนึงแล้วเราเนี่ยก็จะไปเจอแบบที่เขาปลูกต้นนั้นๆเลยเช่นเราอยากได้ต้น silver oak เราก็จะไปเจอไร่ของ silver oak เลยคือถ้าเราไปถึงต้นทางเนี่ยมันก็จะถูกนะครับด้านพี่ธันวาเองก็ได้มีการเสริมต่อบอกว่าพูดตรงๆก็คือว่าเหมือนเราซื้อของในห้างไม่ได้ไปซื้อที่แหล่งผลิตนั่นเองครับด้านของพี่ป๋อณัฐวุฒิเองก็ได้มีการพูดต่อนะครับบอกว่าเขาเป็น F1 ไงพอคิดปุ๊บก็ต้องได้เลยเขาซัดไป 300,000 บาทด้านพี่วิลลี่เองก็ได้มีการเสริมต่อบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาลงแต่ละทีเนี่ยมันก็ลงได้ไม่กี่ต้นก็เลยเลือกฟอร์มสวยเลยเลือกร้านที่บอกว่าจัดมาแล้วแบบนี้เขาจัดมานะพี่ด้านนานาเองก็ได้มีการสวนขึ้นมาทันทีบอกว่าเราขี้เหนียวด้วยไงเรื่องรถนะครับรถเนี่ยที่เขามาส่งบอกว่ารถของคุณนานานี่ยังใส่ได้อีกเพราะว่ารถที่เอามาเนี่ยมันคันใหญ่เราก็เลยคิดว่ามาต้นเดียวก็ยังโล่งอยู่ก็เลยใส่มาหลายต้นเลยทีเดียวจบนอกจากนี้ยังมีบางช่วงบางตอนของรายการครับที่เวได้มีการพูดถึงการทำงานบอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเลือกนางเอกมิวสิกวิดีโอหรือว่า acting อะไรใดๆคือในชีวิตของผมมีแต่ผู้หญิงที่คอยดูแลผมที่แบบว่าไปจัดการมานะเรียกมาเลยว่าอยากจะให้ใครมา casting ด้านพี่วิลลี่เองเนี่ยก็บอกนะครับว่า open มากนะพร้อมกับหันไปมองนานานะครับแล้วก็พูดว่าไหนคุณว่ามาสิคุณดูหมดเลย storyboard มิวสิกวิดีโออะไรที่คุณจัดการด้านนานาเองก็ได้มีการตอบกลับไปนะครับบอกว่าเลือกแค่นางเอกค่ะ storyboard เนี่ยแตะไม่ได้เลยเขาจะมีมุมมาแล้วว่าผมอยากจะถ่ายมิวสิกวิดีโอแบบนี้คุณไปหานางเอกแบบนี้มาที่มัน matching กันนะครับเพราะว่าเวเนี่ยไม่รู้จักไม่รู้ข้อมูลด้านโอภัคจิราเองก็ได้มีการพูดต่อนะครับบอกว่าเห็นไหมล่ะว่านางเนี่ยจัดการทุกอย่างเพื่อเวได้เลยนะด้านพี่ป๋อณัฐวุฒิก็ถามต่อครับบอกว่าเห็นดูเหมือนสามัคคีกันแบบนี้แต่ก็ตีกันเละเทะไปหมดเลยคู่นี้ด้านนานาเองก็ได้มีการเล่านะครับบอกว่าเราทำด้วยกันทุกอย่างจริงๆพี่คิดดูทำงานก็งานเดียวกันยกเว้นคือหนูไปร้องเพลงกับเขาไม่ได้แค่นั้นแหละเลยไม่ตีกันด้านเวก็บอกนะครับว่าถ้าร้องเพลงได้เนี่ยก็คงร้องแล้วแหละผมว่าพร้อมกับแซวนะครับว่าถ้านานาร้องได้จริงๆเนี่ยก็คงพูดแล้วว่าทำไมไม่ร้องแบบนี้เดี๋ยวร้องให้ดูด้านพี่ป๋อและก็พี่วิลลี่เนี่ยบอกว่าดูเหมือนเวก็เก็บกดเหมือนกันนะส่วนนานาเองก็ได้มีการเล่าต่อนะครับบอกว่าเราได้วิเคราะห์แล้วว่าเวลาที่เราจะไปเที่ยวด้วยกันพอไม่มีงานเนี่ยก็ไม่มีอะไรทะเลาะกันด้านเวก็ได้มีการสวนขึ้นมาบอกว่า ถ้าเอาประเด็นเรื่องของงานขึ้นมาเนี่ยก็จะทะเลาะกันทันทีพร้อมกับมีการยกตัวอย่างนะครับบอกว่าล่าสุดครบรอบวันแต่งงานก็มีการไปนั่งกินมิชลินสตาร์กันไปนั่งทะเลาะกันให้เด็กเสิร์ฟดูเขาก็มาเสิร์ฟอาหารแล้วก็พยายามอธิบายอาหารเราก็ไม่ได้ฟังก็ทะเลาะกันต่อด้านนานาก็ได้มีการเล่าต่อนะครับบอกว่าเอาเป็นว่าเรื่องของงานเนี่ยทะเลาะกันตลอดจนกระทั่งเวเนี่ยจะขึ้นเวทีเพื่อที่จะเปิดงานก็ยังทะเลาะกันในวิทยุสื่อสารด้านโอภัจิราเองก็ได้มีการถามต่อในรายการนะครับบอกว่าเคยมีทะเลาะกันถึงขั้นแบบเก็บข้าวเก็บของออกจากบ้านไหมซึ่งเรื่องนี้นานาตอบบอกว่าเคยฉันนี่แหละเป็นคนเก็บไปนอนโรงแรมได้ประมาณ6ชั่วโมงแต่ว่าเขาไม่ได้มาตามนะเราส่ง location ให้เขาว่าอยู่ตรงนี้ด้านป๋อณัฐวุฒิก็ได้มีการแซวไปบอกว่าใจก็อยากจะให้เขาง้อหลังจากนั้นเนี่ยนานาเองก็ได้มีการเล่าต่อบอกว่าใดๆก็คือตามที่นานาคิดลึกที่สุดของนานาเลยนะรู้สึกว่าเวเป็นพ่อที่ดีมากอันนี้เนี่ยเขาทำหน้าที่ของเขาได้ไม่พร่องเลยคือรู้สึกว่าเขาทำหน้าที่ได้อย่างดีที่สุดแล้วแล้วเราก็คือทำได้ทุกอย่างจริงๆส่วนเราก็ทำงานหาเงินแล้วก็ดูแลบ้านเวลาผู้หญิงมันโกรธมันก็จะคิดแบบว่าผู้หญิงฉันสามารถทำได้ทุกอย่างแต่สิ่งที่เราทำแทนไม่ได้ก็คือการเป็นพ่อนั่นเองครับด้านป๋อณัฐวุฒิเองก็ถามเวกลับไปบอกว่าอยากจะอวยยศภรรยาหน่อยไหมด้านเวเองบอกว่าไม่มีอะไรมากนอกจากทุกวันนี้เนี่ยก็เป็นชีวิตที่ดีที่มีนานาและก็บอกต่อนะครับว่าผมเชื่อว่า I like a pretty good life แล้วก็เพราะเขานอกจากนี้แล้วนะครับในรายการด้านของพี่วิลลี่เองก็ยังได้มีการถามพี่ทันครับบอกว่านานาเนี่ยเขาเป็นแม่แบบไหนเพราะว่าพี่เนี่ยอยู่ด้วยกันตลอดเลยด้านพี่ทันเองก็ได้มีการตอบกลับไปบอกว่าถ้าออกสื่อก็ต้องตอบว่าเป็นแม่ที่ดีด้านนานาเองก็ได้มีการแซวกลับไปบอกว่าพี่ทันพี่ชมหนูเรื่องแม่ตลอดเลยพี่ทันเอาใหม่เอาใหม่นะครับด้านพี่ป๋อณัฐวุฒิเนี่ยถามว่าแบ่งภาคยังไงหนึ่งเนี่ยคือเป็นเมียด้วยใช่ไหมธุรกิจก็ต้องทำช่วยเวก็ต้องช่วยแล้วภาคของความเป็นแม่ที่ต้องดูแลลูกแบบลึกๆมันแบ่งยังไงนะครับด้านนานาเองก็ได้มีการตอบกลับไปบอกว่าคือเป็นคนที่ทำอะไรได้หลายอย่างด้านพี่วิลลี่เองก็ถามกลับไปนะครับว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็น hyper ไหมด้านนานาเองก็ตอบว่าเป็นพร้อมกับเล่าต่อบอกว่ามันก็จะมีเหนื่อยแต่พอเหนื่อยก็จะบอกตัวเองว่าเดี๋ยวนอนพรุ่งนี้เนี่ยก็หายเหนื่อยด้านพี่ธันเองก็ได้มีการเล่าต่อนะครับบอกว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะพูดคุยกันไปสำหรับประเด็นนี้ว่าความสุขของเขาเนี่ยคือการได้ support สามีเพราะได้ support สามีแล้วก็มีความสุขด้านพี่ธันได้มีการเล่าต่อบอกว่าเขาบอกนะครับว่าชีวิตของเขาเนี่ยอยากจะทำอะไรก็ได้ทำมาหมดแล้วแข่งรถก็ได้แชมป์ทำอะไรมาหมดทุกอย่างแล้วตอนนี้อยู่เพราะว่าเขาอยากจะ support สามีนั่นคือความสุขของนานาด้านนานาเองก็ได้มีการเล่าต่อบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือนานาตอนเด็กๆอยากจะเป็นนักแข่งรถแล้วก็ไปเที่ยวแล้วก็ได้รู้จักกันในการทำงานทำหน้าที่ลูกที่ดีที่สุดพอพ่อกับแม่ไม่อยู่แล้วก็มีแต่เวพอเวปุ๊บก็มีแต่ลูกด้านโอปจิราเองก็ได้มีการเสริมต่อนะครับบอกว่าคือนานาเนี่ยเป็นมนุษย์ที่แบบพลังเยอะมากคือทุกอย่างสมมุติว่าทิ้งอะไรไปปุ๊บนะมันจะแบบเร็วมากเหมือนโยนอะไรไปปุ๊บได้กลับมาเลยนอกจากนี้เนี่ยด้านพี่ป๋อเองก็ยังได้มีการเล่าต่อนะครับบอกว่านานาเนี่ยเป็นสาย support หลายกลุ่มมากจะบอกว่าลูก2คนผัว1คนเพื่อน20คนแล้วมีเพื่อนอีกหลายแก๊งเลยไม่ว่าจะเป็นแก๊งเก่าของเขานะครับแก๊งนางฟ้าแล้วก็แก๊งแม่แม่แก๊งแรปเปอร์อีกใช่ไหม แล้วก็ยังมีแก๊งแม่ที่โรงเรียนอีก นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีแม่ของเพื่อนๆอีก ด้านป๋อณัฐวุฒิได้มีการแซวนะครับบอกว่าคุณเป็นระดับหัวหน้าแก๊งใช่ไหมตัวท็อปๆทั้งนั้นเลย คุณเป็นยากุซ่าเลยไหม แล้วก็มีการถามต่อว่าเคยอยู่นิ่งๆไหมด้านนานาเองก็ได้มีการตอบกลับไปนะครับบอกว่าถามเหมือนเวเลย พี่ป๋อถามต่อนะครับว่าเคยหยุดแบบวันนี้ไม่ทำอะไรเลยไหมด้านนานาเองก็ได้มีการเล่านะครับบอกว่าถ้าอยู่กับลูกเนี่ยก็คือจะไม่จับโทรศัพท์เลย แต่ว่าถามว่ามีแบตหมดไหมมันก็มีหมดทุกวัน 2-3 ทุ่มประมาณนี้เนี่ยเริ่มหมดแล้วนั่นเองครับ นี่ก็คือเรื่องราวของนานาก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เป็นหนี้ 400 กว่าล้านทำให้ประเด็นความสัมพันธ์ในกลุ่มเพื่อนซีอย่างแก๊งนางฟ้าเริ่มทยอยมีการ unfollow Instagram ของนานาไปบางส่วนครับ โดยเฉพาะเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณที่ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความเชิงตัดพ้อบอกว่าคิดไม่ถึงว่าจะเจอกับตัว นอกจากนี้เจนนี่ก็ยังได้มีการโพสต์อีกนะครับบอกว่าความรักเพื่อนเนี่ยก็ส่วนหนึ่งแต่เมื่อเจเนี่ยต้องเห็นการกระทำของคนที่รักทำให้ผู้คนมากมายเดือดร้อนทั้งทางร่างกายและก็จิตใจ ไม่ใช่แค่สูญเสียทรัพย์สินจนหมดตัว แต่ถึงขั้นไม่สามารถที่จะส่งลูกเรียนต่อได้ ความจริงเหล่านี้เจ็บปวดหัวใจของคนเป็นแม่อย่างยิ่ง เพราะบอกต่อนะครับว่าร้องไห้ได้แสดงความเสียใจได้ แต่ต้องเป็นน้ำตาแห่งศักดิ์ศรี น้ำตาของความภาคภูมิใจในความเป็นแม่ ที่ยืนหยัดบนความถูกต้อง ไม่ใช่ปล่อยให้คนที่รักต้องยอมเสียสละบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะแลกกับบางเรื่องที่ไม่อาจบอกใครได้ว่าคำตอบที่แท้จริงคืออะไรแน่นอนว่าหลังจากที่เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณได้มีการโพสต์ออกไปแบบนั้นก็กระเพื่อมวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลายเป็นดราม่าขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนั่นเองครับจนกระทั่งนานา ไรบีนาได้มีการออกมาเคลื่อนไหวโพสต์สตอรี่เป็นภาพสีดำหลายคนก็ถามว่ากำลังคิดอะไรอยู่นั่นเองครับพร้อมกันนี้เนี่ยก็ยังได้มีการออกมาไลฟ์พูดถึงเจนนี่วอนเพื่อนรับสายอยากขอโทษอยากขอโอกาสจากเพื่อนนั่นเองครับ
เห็นใจเพื่อนมากๆเห็นใจรู้สึกผิดเห็นใจแล้วก็รู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกว่ามัน อย่ามึงทำกับกูทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจว่าเพื่อนจะต้องคิดแบบนั้นกันนะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ ถ้ามึงพูดกับกู ทำไมมึงไม่พูดและอะไรที่มึงจริงใจบ้างทำไมมึง ไม่พูด ถึงวินาทีนี้ทำไมมึงก็ยังไม่พูดทำไมต้องให้กูรู้เองทำไมมึงไม่บอกกู คือพูดจริงๆนะก็ยอมรับแหละว่าสุดท้ายแล้วมันก็กลัวเสียเขาไปแล้วก็เข้าใจถึงความเจ็บว่าเพื่อนจะเจ็บแล้วก็เสียใจมากขนาดไหนแล้วก็ผิดหวังขนาดไหน พี่ซันนี่เสียใจเพราะว่า พี่นานาไม่ได้บอกความจริง แล้วก็ พี่นานาทำในสิ่งที่ผิดมากๆแล้วก็ให้แทนที่จะให้เขารู้เองแล้วบางทีพอเขามารู้ไม่ได้รู้จากเราอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจได้ทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้นานาพยายามจะยิ่งรู้สึกว่า มันหนักขนาดไหนอะยิ่งต้องฮึบขึ้นมาให้เร็วที่สุดเพราะมัน
ผลของการกระทำมีคนบอก
ก็คือผลของการกระทำวันนี้ถ้าใครอยู่ตรงนี้วันนี้ถ้าใครแบบกำลังอยู่ในจุดที่ทุกคนก็ถอยห่างก็ต้องดูว่าตัวเองเป็นคนยังไงซึ่งก็อยากบอกว่าปัญหาเรื่องของนานามันมีมาใน 2-3 ปีเนี่ยมันมีมาแบบมันมีมาจนแบบคลาคาซังอะแล้วอะไรที่มันมาถึงจุดที่แบบต้องแก้ไขแล้วมัน หาทางออกไม่ได้มันก็ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องไปเยอะแยะมากมายก็อยากจะให้ทุกคนนะคะวันนี้ถ้าดูอยู่อันนี้ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีแล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกต้องเลยที่มันจะต้องเป็นแบบนี้และอะไรจะเกิดในวันข้างหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องยอมรับว่ามันก็คือสิ่งที่เรากระทำมันขึ้นมาวันนี้นานาก็อยากจะบอกตรงนี้ว่าก็คือวันนี้เป็นวันที่ยอมรับว่าไม่ใช่ว่าเป็นวันที่ เสียใจที่สุดแต่เป็นวันที่ต้องตั้งตัวต้องลุกขึ้นมา แบบไม่ต้องหันกลับไปมองข้างหลังไม่ใช่ว่าไม่สำนึกแต่ต้องนึกว่าวันข้างหน้าเนี่ยมึงจะเดินยังไงที่ไม่ทำผิดอีกต่อไปแล้วมึงจะเดินยังไงที่จะทำให้มันถูกต้องมึงจะเดินยังไงให้มึงจะแก้ไขปัญหาให้ได้เร็วที่สุด ยิ่งวันนี้โดยเฉพาะวันนี้นะคะ มันอาจจะรู้สึกว่าทำไมมึงไม่อ่อนแอที่สุดเลยไม่ใช่วันนี้มันเป็นวันที่รู้สึกว่า เดินแล้วพอ มัน ต้องไปต่อแล้ว เข้าใจเพื่อน เข้าใจมากๆ เข้าใจว่าเพื่อนจะรู้สึกยังไง และทุกอย่างมันก็คือ มันก็มาจากการกระทำของเราเองอะค่ะ ซึ่งก็ ถ้าวันนี้เพื่อนจะ ตัดสินใจแบบไหน นานาเข้าใจ มากๆ แต่ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่ง อยากจะขอโอกาสแล้วก็อยากจะขอโทษ บางทีมันก็เหมือนแบบไม่อยากประดิษฐ์อะไรเลยนะนานาแค่อาจจะบอกบางทีมันก็เหมือนแบบ มันเข้าตาจนนะไม่รู้ใครจะ โอ้ ก็อะ อยากให้เพื่อนรับโทรศัพท์ อยากขอโทษ อยากขอโอกาส แต่นาเข้าใจนะนาเข้าใจว่าสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ ความผิดของเพื่อนแต่สุดท้ายแล้ว มันเป็นความผิดของเราแล้ว